พระวาจาของพระเจ้าประจำวันเสาร์ที่25มกราคมฉลองการกลับใจของน้ำบุญเปาโลอัครสาวกบทอ่าน จากหนังสือกิจกรารครสาวกบทที่22ข้อ3ถึง16เวลานั้นเปาโลกล่าวกับประชาชนว่าข้าะเจ้าเป็นชาวยิวเกิดที่เมืองทาสัสในแคว้นซิลิเซียแต่เติบโตในเมืองนี้กามาลีเอลเป็นอาจารย์สอนข้าะเจ้าให้ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติของบรรพบุรุษอย่างเคร่งครัด ข้าพเจ้ารับใช้พระเจ้าด้วยความกระตือรือร้อนอยู่เสมอเช่นเดียวกับที่ท่านทั้งหลายปฏิบัติอยู่ในวันนี้ข้าพเจ้าเบียดเบียนถึงตายผู้ที่ดำเนินตามวิถีทางนี้ข้าพเจ้าจับกลุมทั้งชายและหญิงจองจำไว้ในคุกดังที่มหาสมณะและสภาผู้อาวุโสทุกคนเป็นพยานยืนยันได้เพราะเขามอบจดหมายให้ข้าพเจ้า นำไปให้แก่บรรดาพี่น้องชาวยิวที่เมืองดามัสกัสข้าพเจ้าจึงออกเดินทางเพื่อไปจับกลุมบรรดาคริสตชนซึ่งอยู่ที่นั่นนำกลับมายังกรุงเยรูซาเล็มเพื่อลงโทษเวลาประมาณเที่ยงวันขณะที่ข้าพเจ้ากำลังเดินทางใกล้จะถึงเมืองดามัสกัสทันใดนั้นมีแสงสว่างจ้าจากท้องฟ้าล้อมรอบตัวข้าพเจ้าไว้ ข้าพเจ้าล้มลงที่พื้นดินและได้ยินเสียงพูดกับข้าพเจ้าว่าเซาโลเซาโลเจ้าเบียดเบียนเราทำไมข้าพเจ้าจึงถามว่าพระเจ้าข้าพระองค์คือใครพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าเราคือเยซูชาวนาซาเรตซึ่งเจ้ากำลังเบียดเบียนอยู่คนที่อยู่กับข้าพเจ้าเห็นแสงสว่าง แต่ไม่ได้ยินเสียงคนที่พูดกับข้าพเจ้าแล้วข้าพเจ้าถามอีกว่าพระเจ้าข้าข้าพเจ้าจะต้องทำอะไรองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่าจงหลุกขึ้นเข้าไปในเมืองดามัสกัสที่นั่นจะมีคนบอกทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงกําหนดให้เจ้าทำแสงนั้นสว่างจ้าจนข้าพเจ้ามองไม่เห็นสิ่งใด ผู้ร่วมเดินทางกับข้าพเจ้าจึงจูงมือข้าพเจ้าเข้าไปในเมืองดามัสกัสชายคนหนึ่งชื่ออานาเนียเป็นผู้ยำเกรงพระเจ้าและปฏิบัติตามธรรมบัญญัติเป็นที่เคารพนับถือของชาวยิวทุกคนซึ่งอยู่ที่นั่นเขามาพบข้าพเจ้ายืนใกล้ๆพูดกับข้าพเจ้าว่าซาโลน้องเอ๋ยจงกลับมองเห็นเธอ และในเวลานั้นเองข้าพเจ้าก็มองเห็นเขาอานาเนียบอกข้าพเจ้าว่าพระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของเราทรงเลือกสันทันให้รู้พระประสงค์ของพระองค์ให้เห็นพระกิสเจ้าผู้ทรงชอบธรรมและได้ยินพระสุรเสียงจากพระโอษของพระองค์เพราะท่านจะเป็นพยานของพระองค์ยืนยันสิ่งที่ท่านได้เห็น และได้ยินแก่มนุษย์ทุกคนบัดนี้ท่านรออะไรอยู่อีกเล่าจงลุกขึ้นรับศิลล้างบาปและเรียกขานพระนามของพระองค์ชำระล้างบาปของท่านเธอบทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของน้ำบุญมาราโกบทที่16ข้อ1 5ถึง18 เวลานั้นพระเยสูเจ้าทรงสแสดงพระองค์แก่อัคาราสาวกสิเอดคนตรัสกับเขาว่าท่านทั้งหลายจงออกไปทั่วโลกประกาศข่าวดีให้มนุษย์ทั้งปวงผู้ที่เชื่อและรับศิลล้างบาปก็จะรอดผลผู้ที่ไม่เชื่อจะถูกตัดสินลงโทษผู้ที่เชื่อจะทำอัศจรรย์เหล่านี้ได้คือจะขับไล่ปีศาจในนามของเรา จะพูดภาษาใหม่ๆได้จะจับงูได้และถ้าดื่มยาพิษก็จะไม่ได้รับอันตรายเขาจะปกมือเหนือคนเจ็บคนเจ็บเหล่านั้นก็จะหายจากโรคภัยสวัสดีครับท่านผู้ฟังขอพระราชาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับวันนี้เป็นวันฉลองการกลับใจของนักบุญเปาโลสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้องเกี่ยวกับการกลับใจของนักบุญเปาโลก็คือการกลับใจของท่านไม่ได้หมายถึงการเปลี่ยนจากการเจริญชีวิตที่อยู่ในบาปแล้ววันหนึ่งท่านพบกับประสบการณ์ที่รุนแรงในชีวิตของท่าน ท่านจึงเปลี่ยนวิถีชีวิตมารับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าหรือหมายถึงการเปลี่ยนจากการเป็นผู้รับใช้กฎบัญญัติของโมเสสมาเป็นผู้รับใช้พระเยซูเจ้านบุญเปาโลเป็นคนดีเป็นคนชอบธรรมเคร่งครัดในการปฏิบัติตามกฎบัญญัติของโมเสดดังที่ท่านได้พูดถึงตัวท่านในจดหมายถึงชาวฟิลิปปีว่า ข้าพเจ้าได้รับพิธีสุนัสเมื่อเกิดมาได้8วันเป็นเชื้อสายชนชาติอิสราเอลจากตระกูลเบนจามินเป็นชาวฮีบรูเกิดจากชาวฮีบรูในด้านธรรมัญติเป็นชาวฟาริสีในด้านความกระตือรือร้นเป็นผู้เบียดเ,เบียนพระศาสนจักรในด้านความชอบธรรมตามธรรมัญติไม่มีสิ่งใดจะตำหนิข้าพเจ้าได้ฟิลิปปีบทที่3ข้อ5ถึงข้อ6 ฉะนั้นการกลับใจของท่านจึงไม่ได้หมายถึงการเปลี่ยนจากการเป็นคนไม่ดีมาเป็นคนดีตามที่เราอาจจะเข้าใจกันเปาโลไม่พูดถึงการกลับใจของท่านเลยแต่พูดถึงการพบปะกับพระคริสตเจ้าที่ทำให้ชีวิตของท่านเปลี่ยนไปมากกว่าคำถามที่เราอยากจะถามก็คือแล้วทำไมท่านจึงเบียดเบียนคินนริยชนเล่า คำตอบก็คือเป็นความเข้าใจผิดคิดว่าบรรดาคริสตชนเหล่านี้เป็นบุคคลที่ทําให้คลังสมบัติต้องมัวหมองคลางสมบัติที่หมายถึงความเชื่อขนบธรรมเนียมประเพณีทางศาสนาที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษเป็นเวลาช้านานนั่นเองและท่านก็มีความรู้สึกหวงแหนต้องรักษาไว้ ท่านจึงกีดกันและหาทางทำลายทุกคนที่ท่านคิดว่าจะมาทำให้คลางสมบัตินี้ต้องเสียหายไปและท่านก็สำนึกในความผิดข้อนี้โดยสารภาพไว้ในจดหมายถึงทิโมธีฉบับแรกว่าก่อนหน้านั้นข้าพเจ้าได้เคยกล่าวร้ายต่อพระเจ้าได้เบียดเบียนและกระทำทารุณต่อคริสตชนหนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่งข้อสิ การกล่าวร้ายในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าท่านได้ต่อสู้กับพระผู้เป็นเจ้าแต่มีความหมายว่าไม่รู้จักพระองค์ท่านได้ต่อสู้กับพระคิดเจ้าพระบุตรของพระเป็นเจ้าเพื่อปกป้องคลังสมบัติของท่านไว้ถามว่าการกลับใจของท่านหมายถึงอะไรแน่ในจดหมายถึงชาวฟิลิปปีบทเดียวกันท่านเขียนไว้ว่า แต่สิ่งที่เคยเป็นประโยชน์แก่ข้าพเจ้านั้นข้าพเจ้าละทิ้งเพราะพระคริสตเจ้านับแต่บัดนี้ข้าพเจ้าเห็นว่าทุกสิ่งไม่มีประโยชน์อีกเมื่อเปรียบกับประโยชน์ล้ำค่าคือการรู้จักพระคริสตเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจึงยอมสูญเสียทุกสิ่งข้าพเจ้าเห็นว่าทุกสิ่งเป็นปฏิกูล เพื่อจะได้องค์พระคิดเจ้ามาเป็นกำไรและอยู่กับพระองค์ฟิลิปปีบทที่3ข้อ7ดถึงข้อ9ดังนั้นการกลับใจของท่านก็คือชีวิตที่เปลี่ยนไปหลังจากที่ได้พบกับพระเยซูเจ้าแล้วท่านมองเห็นว่าสิ่งที่ท่านมีและคิดว่าเป็นสิ่งประเสริฐกลับกลายเป็นสิ่งปฏิกูลเมื่อเทียบก,กับการรู้จักพระคิสต์เยซู ชีวิตของนบุญเปาโลสามารถเป็นแบบอย่างแก่เราได้การพบปะกับพระคริสตเจ้าทำให้ชีวิตของท่านเปลี่ยนไปการพบปากับพระคริสตเจ้าก็สามารถทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปได้เช่นเดียวกันเราสามารถพบกับพระองค์ได้ทางศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่เรารับพบกับพระองค์ได้ทางเพื่อนพี่น้องและที่สำคัญก็คือ ทางพระวจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าดังนั้นเราจึงต้องอา่านต้องศึกษาและแบ่งปันประสบการณ์ความเชื่อแก่กันและกันและด้วยวิธีนี้ชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนแปลงเหมือนชีวิตของนบุญเปาโลเช่นกันขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่านขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักแจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่านขอพระองค์ทรงผินพระพักมายัางท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทิญอาเมน